เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ กลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งที่รวมตัวกัน ทำกิจกรรมในภาคฤดูร้อน เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของพี่คมครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วครับตั้งแต่สมัยพี่คมยังเป็นเด็ก ช่วงอายุประมาณ 11-12 ขวบประมาณนี้ครับ พี่คมเล่าให้ฟังว่าณตอนนั้นตัวเขาก็เป็นนักเรียนปกติเนี่ยแหละครับ แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงของหยุดภาคเรียนฤดูร้อน จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ก่อนจะหยุดภาคเรียนแล้วครับ พี่คมก็จะมีแก๊งเพื่อนๆของเขาที่สนิทกันครับเพื่อนในห้องหลากหลายคนเลย ก็คุยกันว่าเอ๊ะถ้าเราปิดเทอมเนี่ยเราจะไปทำอะไรดี คุยกันอยู่นานครับจนไปเจอเหมือนเป็นใบประกาศใบกิจกรรมอะไรสักอย่างเนี่ยครับ บอกว่าจะมีการบวชภาคฤดูร้อนเด็กนักเรียนคนไหน สนใจ ให้มาบวชได้บวชได้ฟรีเลย พี่คมกับเพื่อนๆก็เห็นแล้วก็รู้สึกสนุกครับอยากจะลองไปบวชดูอยากรู้ว่าเป็นยังไงตัวเองก็ไม่เคยบวช เหมือนจะไปหาความรู้ด้วยแต่อีกใจหนึ่งสำหรับตัวพี่คมก็ เหมือนเราได้ไปอยู่กับเพื่อนครับมันก็มีฟีลลิ่งเหมือนกันไปเข้าค่าย ไปเที่ยวด้วยกันคิดว่าน่าจะสนุกดี ซึ่งการบวชครั้งนี้ครับก็จะใช้ระยะเวลาทั้งหมดในการบวชประมาณ7วันครับ หลังจากนั้นเองครับตัวพี่คมก็ เอาเรื่องนี้ไปบอกกับคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งแน่นอนครับว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เห็นดีเห็นงามด้วยอยู่แล้ว ว่าลูกเราอยากจะบวชอยากจะศึกษาธรรมะก็สนับสนุนเต็มที่ จนเวลามันผ่านไปครับพี่คมเขามีการสอบปลายภาคจนเสร็จประกาศคะแนนเสร็จจนเริ่มปิดเทอมครับ ปิดไม่ทันถึงอาทิตย์ดีก็มาถึงวันงานที่จะบวช พอถึงวันบวชเนี่ยครับก็นับรวมๆคนได้ก็เป็น10เหมือนกันครับสำหรับเพื่อนพี่คม นอกจากนั้นก็ยังมีเด็กคนอื่นๆจากโรงเรียนอื่นๆอีกหลากหลายเลยครับพี่คมบอกว่าน่าจะต่ำๆก็ประมาณ30คนได้ แต่ว่าโรงเรียนของพี่คมเนี่ยในกลุ่มห้องพี่คมเนี่ยจะมีเยอะหน่อย เพราะว่านัดกันมา พอเริ่มพิธีครับก็มีการสวดมนต์การโกนผม ทำนู่นนั่นนี่ไปเรื่อยๆจนครบกระบวนการดีครับ พี่คมก็กลายมาเป็นเณร ตอนนั้นพี่คมก็ บอกว่าเขาก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับว่าเฮ้ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรากลายเป็นเณรแล้วเราต้องทำตัวให้ดีขึ้นอยากศึกษานู่นนี่นั่นแต่ก็ยังมีใจที่เป็นเด็กครับยังสนุกสนานอยู่ก็มีเล่นหยอกล้อกับเพื่อนบ้าง ซึ่งกิจกรรมหลักๆในแต่ละวันครับพี่คมเล่าให้ฟังว่าตื่นเช้ามา ก็ต้องเช้ามากนะครับ ด้วยความที่วัดนี้เป็นวัดป่าครับ จะอยู่ค่อนข้างไกลกับตัวหมู่บ้านนิดหนึ่ง ระยะทางจากวัดไปถึงหมู่บ้านเนี่ยก็จะประมาณกิโล2กิโล คือรอบๆวัดจะไม่มีบ้านเลยครับ ทำให้ตัวพี่คมครับกับเพื่อนๆเนี่ยจะต้องตื่นเช้ามากๆครับเพื่อที่จะออกไปบิณฑบาตที่หมู่บ้าน ก็น่าจะประมาณตี 4ได้ ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันแต่งเนื้อแต่งตัว นุ่งสบงนุ่งจีวรเสร็จก็ ออกเดินบิณฑบาตครับ เดินบิณฑบาตก็จะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงครับด้วยความที่ไกลด้วย ก็เดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกลับมาที่วัด กลับมาที่วัดเสร็จปุ๊บก็ฉันครับฉันเสร็จปุ๊บก็จะมีการกวาดทำความสะอาดวัดจัดที่จัดทางเตรียมรับญาติโยมที่จะมาทำบุญ จากนั้นก็ฉันเพลครับ ช่วงบ่ายก็จะมีการ ทำกิจกรรมมีการเรียนธรรมะ มีการพูดคุยกัน บางทีก็มีแยกย้ายกันไปทำความสะอาดตามจุดต่างๆของวัดหรือก็จะมีนั่งฟังวิปัสสนามีการนั่งวิปัสสนากัน อะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็นกิจกรรมที่เรื่อยๆรู้สึกว่า ก็เพลินดีครับพี่คมก็รู้สึกว่าสนุกดีด้วยความที่เวลาทำอะไรก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนเยอะๆมันก็ทำให้สนุกครับไม่ว่าจะทำอะไรก็สนุกไปหมด เพราะลำพังตัวพี่คมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นกับชอบอยู่กับเพื่อน ก็เลยแฮปปี้ แล้วพอเสร็จช่วงบ่ายทั้งหมดเนี่ยครับ พอถึงช่วงเย็นครับก็จะมีการทำวัดเย็น ทุกคนก็จะมานั่งรวมกันอยู่ในโบสถ์ แล้วก็ทำการสวดมนต์ตามลำดับไปเรื่อยๆ หลายบทครับใช้ระยะเวลาในการสวดประมาณชั่วโมงครึ่งได้ จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วก็จะแยกย้ายกันเข้าตามกุฏิ แล้วก็จะมีการอ่านหนังสือทบทวนหนังสือธรรมะก่อนจะเข้านอนกัน นี่ก็คือกิจวัตรทั้งหมดครับใน1วันที่พี่คมเล่าให้ฟัง จากที่ตัวเองได้ไปบวชเณรที่วัดแห่งนี้ ซึ่งพี่คมบอกว่าตัวเขาเองไม่ได้ติดใจกับกิจกรรมไหนเลยแต่รู้สึกประหลาดอยู่หนึ่งกิจกรรมครับก็คือการสวดมนต์ทำวัดเย็น พี่คมเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาอยู่เนี่ยเขาก็จะมีการสวดโดยมีการเปิดหนังสืออ่านใช่ไหมครับ ทุกคนก็จะนั่งเรียงกันเป็นแถว ซึ่งก็จะมีเยอะมากครับด้วยความที่ก็จะมีเจ้าอาวาสมีพระรุ่นพี่พระที่บวชอยู่แล้วแล้วก็มี เณรที่มาบวชอีก 20-30 คนมันก็จะนั่งกันเต็มไปหมดครับ พี่คมก็จะเป็นแบบพวก ท้ายแถวพวกหลังห้องครับก็จะเป็นเด็กดื้อๆเฮี้ยวๆหน่อยแก๊งเพื่อนของตัวเองก็จะมานั่งรวมกันอยู่ข้างหลัง แล้วก็เปิดหนังสือสวดกัน ตอนแรกๆเนี่ยพี่คมเล่าให้ฟังว่าช่วงวันแรกๆเนี่ยสวดไปสวดมาเนี่ย มันก็รู้สึกแปลกครับ เพราะว่ามันเหมือนมีคนสวดไม่ตรงจังหวะครับ ไม่ตรงจังหวะที่ว่านี่คือ มันเพี้ยนมากๆครับเหมือนสวดกลับหลังเนี่ยครับ พี่คมบอกว่ามันรู้สึกแปลกครับ ตอนแรกอะไม่ทันสังเกตอะไรทุกคนสวดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเสียงมันก็จะค่อนข้างดัง แล้วก็มันจะเหมือนมีเสียงเล็กๆแหลมออกมาเป็นการสวดที่ไม่ตรงจังหวะ สวดบทสวดที่ฟังดูไม่เหมือนกับบทที่คนอื่นกำลังสวดกันอยู่ ซึ่งตอนแรกตัวพี่คมก็ไม่ได้ใส่ใจนะครับเพราะว่าต้องมัวแต่ตั้งใจอ่านครับเพราะเดี๋ยวจะสวดไม่ทันจะสวดถูกสวดผิดทุกคนก็พยายามตั้งใจอ่านกัน วันแรกจบไปก็ไม่รู้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแยกย้ายกลับกุฏิมาก็ยังแซวกับเพื่อนอยู่ว่าเฮ้ยสวดผิดหรือเปล่าทำไมสวดแปลกๆอย่างนั้นเพื่อนก็พูดคุยหัวเราะกันครับ คิดว่ามีคนสวดผิด พอวันที่2ครับ ไปนั่งสวดกัน พี่คมก็บอกว่า เหมือนเดิมอีกละ เพื่อนที่อยู่ข้างๆอยู่ใกล้ๆเนี่ยไม่รู้เสียงมันมาจากไหน มีการสวดผิดสวดไม่ตรงจังหวะสวดเหมือนย้อนหลัง เหมือนเดิมเลย พี่คมก็พยายามฟังครับแต่ในขณะที่ตัวเองก็ มองหนังสือนี้ไปด้วยสวดไปด้วยไม่ได้หันไปมองทางไหนครับแต่พยายามฟังดูว่าเอ๊ะเสียงที่มันแปลกเนี่ยมันมาจากทางฝั่งไหนกันนะ ก็จับได้ว่ามาจากทางฝั่งซ้ายครับ และจากนั้นก็พอเลิกสวดเสร็จปุ๊บพี่คมก็เข้าไปคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยสวดผิดเหรอทำไมสวดผิดขนาดนั้นทำไมไม่ดูหนังสือ ตามหนังสือดิจะได้ไม่ต้องผิดอย่างนี้ผิดพอผิดแบบนี้แล้วมันก็เหมือนรบกวนสมาธิ เพื่อนก็เถียงครับว่าเฮ้ยตัวเขาเองไม่ได้สวดผิดนะก็สวดตามหนังสือปกติเลย พี่คมก็แปลกใจครับเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างมั่นใจครับว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันมาจากเพื่อนฝั่งซ้ายนี่แหละ แต่ก็ด้วยความที่ไม่อยากจะมีเรื่องราวอะไรกันมากครับไม่อยากทะเลาะกันก็ปล่อยผ่านไปครับ พอถึงวันที่3ครับ พอเริ่มทำวัดเย็น ได้สวดมนต์กันไปสักพักหนึ่งพี่คมบอกว่ามันมาอีกละ เสียงของเพื่อนเนี่ยเสียงมาจากฝั่งเพื่อนด้านซ้ายเนี่ยใช่แน่ๆสวดผิดสวดไม่ตรงเนี่ย รู้สึกว่ามันขัดหูมากๆครับ มันจะมีเสียงแหลมออกมาอยู่คนเดียวเนี่ยตัวเองก็ ตังหงิดใจรอบนี้อดไม่ไหวครับหันไปเหมือนจะแบบตำหนิเพื่อนนิดๆครับ ในจังหวะที่พี่คมหันไปเนี่ย ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นก็คือ เพื่อนน่ะกำลังกางหนังสือบทสวดเนี่ยครับแล้วก็สวดตามอยู่ แต่สิ่งที่แปลกคือมันเหมือนมีหน้าคนครับ แทรกออกมาจากอีกฝั่งของเพื่อน ไม่ใช่ฝั่งทางด้านพี่คมนะครับทำให้พี่คมเนี่ยเหมือนเห็นคนซ้อนกันยื่นหน้าออกมาจากเพื่อนนิดหนึ่งดูบทสวดครับ แล้วก็สวดตามไปด้วย พี่คมบอกว่าคนที่เขาเห็นเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับผู้หญิง ตอนนั้นตัวพี่คมตกใจมากครับ เกร็งไปทั้งตัวเลย แล้วปรากฏว่าอยู่ๆผู้หญิงคนนั้นน่ะก็หันมามองหน้าพี่คมครับ แล้วก็ยิ้มให้ ตัวพี่คมช็อกตะโกนลั่นเลยครับพวกพระรุ่นพี่พวกพระอาจารย์ก็เข้ามาดูกันใหญ่ แล้วก็ช่วยกันจับพี่คม จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายครับพี่คมก็ถูกพาตัวไปกุฏิ แล้วก็ไปอยู่กับเพื่อน เพื่อนก็ยังถามพี่คมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงโวยวายอะไรแบบนั้น ส่วนตัวพี่คมเองไม่กล้าเล่าให้ฟังครับกลัวว่าเพื่อนจะกลัวมาก และจะรู้สึกไม่ดีกัน หลังจากวันนั้นครับก็มีการทำวัดเย็นอีกในวันที่4ซึ่งวันนี้พี่คมเขารู้สึกไม่ดีครับเขาเลยเปลี่ยนที่นั่งรอบนี้ไม่ได้นั่งกับกลุ่มเพื่อนครับย้ายไปนั่งด้านหน้าเลยนั่งข้างๆพระรุ่นพี่อยู่ใกล้ๆกับพระอาจารย์เพราะรู้สึกว่าถ้าอยู่แบบนี้แล้วอุ่นใจกว่า ส่วนตัวเพื่อนๆก็ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรนะครับก็คิดว่าคงอยากย้ายที่คงเบื่อ จุดตรงนี้อะไรหรือเปล่าไม่ได้คิดอะไรมากครับ มันก็เหมือนจะได้ผลครับพี่คมก็สวดมนต์ไปครับ สวดไปสวดไปวันนี้ไม่มีเสียงประหลาด ไม่ได้มีเสียงดัง ที่มันผิดปกติ ก็รู้สึกโล่งใจหน่อย สวดไปจนจบพิธีครับ ทุกคนก็แยกย้าย แล้วก็เข้าไปตามกุฏิของตัวเอง ผมต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่ากุฏิหนึ่งกุฏิเนี่ย จะมีพระหรือเณรอยู่ได้ประมาณ 4-5 คนครับ ซึ่งกุฏิของพี่คมเนี่ยก็จะมีเณรที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยอยู่ด้วย และในวันนี้ครับเณรที่เป็นเพื่อนของพี่คมเนี่ยมีท่าทีแปลกๆครับ อยู่ๆเหมือนเขาไม่อยากคุยกับพี่คม พี่คมก็ถามว่าเป็นอะไรทำไมทำหน้าซีดหน้ากลัวอะไรกันแบบนั้นทำไมไม่คุยกัน แต่ก็คิดในใจว่าเอ๊ะคงเพราะว่าเราแยกไปนั่งข้างนอกหรือเปล่าเพื่อนเลยรู้สึกไม่ดีกับเราหรือเปล่า ขยันขยอถามเพื่อนเท่าไหร่ครับเพื่อนก็ไม่ยอมตอบสุดท้ายพี่คมก็ไม่สนใจอะไรครับก็จำวัด จนตื่นมาอีกวันหนึ่งก็ทำกิจกรรมตามปกติครับ และถึงช่วงเวลาเย็น ก็ไปสวดมนต์ทำพิธีตอนเย็นเหมือนเดิมครับ รอบนี้ก็ตั้งใจไปนั่ง ที่เดิมเลยครับก็นั่งอยู่กับพระรุ่นพี่นั่งอยู่กับพระอาจารย์สบายใจกว่า แล้วก็เริ่มการสวดไปสวดมาสวดไปสวดมาครับ สักพักครับอยู่ๆได้ยินเสียงเพื่อนที่นั่งด้านหลังตะโกนขึ้นมาครับ โวยวายโวยวายอะไรสักอย่าง พี่คมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนโวยวายเหมือนวันที่ตัวเองนะ เห็นผู้หญิงคนนั้นเลยเพื่อนอาจจะมองเห็นอะไรหรือเปล่า แต่ไม่ทันได้ถามอะไรดีครับพวกพระอาจารย์พวกพระรุ่นพี่ก็มา จับตัวมาช่วยกันพาเพื่อนออกไปข้างนอกครับ แล้วจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายเข้ากุฏิ พี่คมก็ไปถามเพื่อนครับว่าวันนี้ เขาเห็นอะไร ทำไมถึงร้องโวยวายแบบนั้น เห็นแบบเดียวกับที่เขาเห็นหรือเปล่า ตัวเพื่อนก็ไม่ยอมบอกครับ แต่สุดท้ายพี่คมก็พยายามคะยั้นคะยอเอาจนได้ครับพยายามจี้ไปบอกว่าเห็นแบบนี้ใช่ไหมเห็นผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมเล่ามาเถอะ เพราะกูก็เห็นเหมือนกัน วันที่กูร้องกูเห็นแบบนี้ ตัวเพื่อนได้ยินแบบนั้นครับ ก็ ตกใจครับแล้วหันมาเล่าให้พี่คมฟังว่าใช่ สิ่งที่เขาเห็นน่ะคือผู้หญิงผมยาว และที่มันแปลกก็คือผู้หญิงคนนั้นเกาะอยู่หลังพี่คมครับ แล้วพอเหมือนตัวเพื่อนเนี่ยกลัวมากๆกลัวมากๆผู้หญิงคนนั้นจะรู้ตัวครับ เธอก็เลยหันหน้ามาทางเพื่อนพี่คมครับแล้วยิ้มให้ ตัวเพื่อนพี่คมเนี่ยอดไม่ไหวเลยร้องลั่นออกมา เหตุการณ์ก็เป็นแบบนั้นครับ พี่คมได้ยินก็ขนลุกเลยครับ แต่ทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไง จนสุดท้ายคืนนั้นก็ผ่านพ้นไปครับ พอเข้าสู่วันที่6แล้ว ทุกคนก็ในช่วงเช้าทุกคนก็ยังทำกิจกรรมตามปกติทุกอย่างนะครับแต่พอถึงช่วงเวลาเย็นเนี่ย ปรากฏว่าทุกคนก็กลัวครับ ไม่กล้าที่จะเข้าไปทำพิธีทำวัดตอนเย็น จนสุดท้ายพระอาจารย์หรือพระรุ่นพี่เนี่ยต้องมาเรียกครับให้ทุกคนเข้าไปนั่ง เพื่อสวดมนต์ต่อ ตอนแรกก็กลัวกันครับไม่รู้จะทำยังไงกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยก็มานั่งอัดกันอยู่ใกล้กับพระอาจารย์อยู่ใกล้กับพระรุ่นพี่ แล้วก็สวดมนต์ไปเรื่อยๆครับ สวดไปสวดไป วันนี้ครับไม่ใช่แค่พี่คมคนเดียวแต่มีเพื่อนของพี่คมอีกหลายคน บอกว่าสิ่งที่เขาได้ยินคือเสียงของการสวดมนต์ ที่มันมีการสวดกลับหลังสวดไม่ตรงจังหวะ สวดบทสวดแปลกๆทุกคนได้ยินหมดครับแต่พยายามข่มตาแล้วก็สวดมนต์จนจบพิธีนั้น แล้วก็แยกย้ายกัน เข้ากุฏิเหมือนเดิม คราวนี้กลายเป็นว่าจากกุฏิที่นอน 4-5 คนครับเพื่อนพี่คมเป็น10คนเนี่ย ก็มานอนด้วยกันหมดเลยในกุฏิเดียวเพราะรู้สึกว่ากลัวครับ พอถึงวันสุดท้ายของการบวชครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่ทำการสึกด้วย ทุกคนก็ตื่นแต่เช้าเพื่อออกไปบิณฑบาตครับ กลับมาเสร็จปุ๊บก็กวาดวัดทำนู่นทำนี่ไป ก่อนที่ จะสึกครับเจ้าอาวาสก็เรียกทุกคนมาคุยครับ เจ้าอาวาสอยู่ๆก็เปิดประเด็นขึ้นมาครับพูดขึ้นมาว่ารู้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร เพียงแค่นั้นนะครับพี่คมกับเพื่อนขนลุกครับเพื่อนคนอื่นๆเองก็ส่งเสียงฮือฮากันใหญ่ เจ้าอาวาสเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วในวัดเนี่ย มีดวงวิญญาณหลากหลายดวงที่เล่ร่อน มาขออาศัยอยู่มาขอพึ่งใบบุญ ผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนกัน เป็นหนึ่งในวิญญาณเล่ร่อน ที่เดิมทีก็เป็นคนในหมู่บ้าน แต่เธอดันมีปัญหากับคนรักของเธอ เธอหนีออกจากบ้านเพื่อที่จะมาที่วัดนี่แหละ แต่ปรากฏว่าระหว่างทางมาวัดเธอประสบอุบัติเหตุ อย่างแรง ทำให้ตัวเองบาดเจ็บสาหัส แต่ด้วยความที่วัดนี้เป็นวัดป่า ช่วงวันทำงานปกติเนี่ยแทบจะไม่มีใครผ่านเส้นทางนี้เลย ทำให้ตัวเธอเองเนี่ยบาดเจ็บสาหัสอยู่นาน ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเธอก็คลานมาทางวัด เป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลก่อนจะจบชีวิตตัวเองลง เจ้าอาวาสคิดว่าด้วยเหตุนี้แหละ ทำให้เธออยากจะได้รับส่วนบุญ ยิ่งเป็นพระเป็นเณรที่บวชใหม่ๆก็จะมีบุญเยอะ เธอก็จะมาขอบุญเพื่อที่จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี พอคุณคมกับเพื่อนๆได้ยินแบบนั้นครับ มันก็มีความรู้สึกหลากหลายครับทั้งกลัวทั้งสงสารปนเปกันไป หลังจากนั้นครับเจ้าอาวาสก็ให้คุณคมและเพื่อนๆครับ ช่วยกันสวดมนต์และแผ่เมตตาให้กับผู้หญิงคนนั้นครับ เพราะหวังว่า เธอนั้นจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีสักทีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีเรื่องผีอยากจะฟังอยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด